ກາບສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີຈ້າ.
ມື້ນີ້ຊິອອກເດີນທາງໄປໃສ?
ເມືອບ້ານເດີພີ່ນ້ອງ.
ພາກັນໜ້າເມືອບ້ານພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເມືອຢາມແມ່ເພິ່ນ ວ່າເງິນເດືອນເພິ່ນອອກມື້ນີ້. <laughs> ໄປພຸ້ນນະ ສະໜາມໄຊພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປຫາອ້າຍພັນນຳ.
ຕາເມກໄປຢາມຍ່າ.
ພາຕາເມກໄປຢາມຍ່ານະ ຕາເມກ ເມກ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງກ່ອນ. ແນ່ ຍິ້ມໃສ່ຕິລະ ຍິ້ມໃສ່ຕິລະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ໄປ ມາເຈີກັນຢູ່ສະໜາມໄຊມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແວ່ຕະຫຼາດກ່ອນບໍ່? ແວ່ບໍ່?
ແວ່ກໍແວ່ຊື້ໝາກໄມ້ໝາກຕອກໄປຝາກ.
ຊິແວ່ຕະຫຼາດກ່ອນ ຕະຫຼາດແລງກໍຊື້ໝາກໄມ້ໝາກຕອກໄປຝາກທາງຍ່າສາວອ້ວນເພິ່ນ. ໂອເຄ ໄປກັນພີ່ນ້ອງ. ມາ ໄປກັນເດີພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ ເຊໂນກໍຈັ່ງຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມືອງກໍເມືອງນ້ອຍໆ.
ໄປຕ້ອງໄດ້ຜ່ານເນາະ ເຊໂນເປັນ
ແມ່ນ ຜ່ານເມືອງເຊໂນ ອອກທາງເລກ 9 ພີ່ນ້ອງ ທາງເລກ 9 ທາງໄອ້ເມືອໄອ້ຫວຽດນາມພຸ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນບໍ່ເຄີຍເຫັນ ຢູ່ແຕ່ເຮືອນແລະລອຍເມກເນາະ. ອອກ ບ້ານ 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 ດີໃຈ
ບໍ່ໄດ້ຂາຍຊ້ຳເດ້.
ດີໃຈ ຢູ່ທາງພຸ້ນມີຢູ່ ເພິ່ນດີໃຈ ແມ່ນບໍ່?
ຜົມໄປຕະຫຼາດນ້ອຍພຸ້ນນະ.
ຮະ?
ຕະຫຼາດນ້ອຍ
ເຂົາເກັບ
ຕະຫຼາດນ້ອຍເຂົາ ຢູ່ໝ່ອງນັ້ນນະ ໝ່ອງນັ້ນ ເມກເອີຍ.
ໝ່ອງຕະຫຼາດນ້ອຍ
ໝ່ອງທະຫານນັ້ນນະ ທະຫານ ເມກ.
ແຕ່ເກົ່າຕະຫຼາດນ້ອຍແລ້ວເຂົາເລີກ.
ເພິ່ນດີໃຈ. <laughs> ເຫັນບໍ່? ນະ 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 ຕິດລອງ ລອງ ລອງ ພຸ້ນ ພຸ້ນ ພຸ້ນ.
ໂຊກດີແຫຼະໂຕນີ້.
ອັນນີ້ກໍພາເພິ່ນແວ່ຊື້ຜົນລະໄມ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປຝາກແມ່ເພິ່ນ ໄປຝາກຍ່າເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາດ ໂລເທົ່າໃດນີ້? ເອົາລວມເພິ່ນຫາໂລທີ່ນີ້ເພິ່ນ ຮະ? ໝາກໄມ້ ຂອບຄຸນກັນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. 15 ສາມໜ່ວຍ ໝາກສົ້ມມັນນີ້ ບໍ່ໃຫ້ລາວບໍ່?
ນີ້ລາວກິນກັບເຂົ້າຢູ່ເຂົາ.
ອໍ ລາວກິນກັບເຂົ້າ. ໄປນີ້ປະມານອີກ 2 ກິໂລກໍຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວ່າຊິແວ່ຕະຫຼາດກໍບໍ່ໄດ້ແວ່ຊ້ຳ.
โอ้ยบักม่วงแล้วกินข้าวเนาะ
ห่วงกินข้าวกับหมามังกร
ไปกันเลยพี่น้อง
โอเคไปกันบัดนี้ เดี๋ยวนะสบายดีสบายดี
สบายดีพี่น้องนะ
เอามาบอกไอ้นี่เพิ่นแบ่งให้เอ้ยสียาสีเพิ่น
ให้ยาสีซื้อมา
มาเอา
อ้าวว่าน้ำเถอะ
เอาฝากให้เอ้ยสีนะ
ให้ยาสี
เออ
แม่เอ้ยไปไว้รถก็มาแล้วลูก
<laughs>
ไปแล้ว
มา
ไปถ่ายคลิป
พุ่นเด้อไปอยู่พุ่นเด้อ เพิ่นดีดนั่งลองลองลองตอนนี้กลับมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ครบพอดีเลย เรือนใหม่หลายงามเนาะ อ่ะลงเมฆ นะ ลงไปหาปู
งามเลยเนาะ
แน่มาฮอดเลย เอาสวัสดีท่าน เออเอาหลานเอาหลานเอาหลานมาเล่นน้ำนี่เอาหลานมาเล่นน้ำนี่แน่ เห็นไหมโอ้แน่มันจับมาเลยคน ปูกับหลานปูกับหลานเจอกัน เออ <laughs> ตู้ประกัดอยู่ ไปใช่ได้
มาทวงแล้ว
ยายผมไปทำยายอะ
ทวงแล้วโอนจะเถื่อแล้ว
พลัง <laughs> อ๋อครับ
โอ้ ยโอ้ยเนาะเห็นในวันนี้
เอาเลยเอาเลย สั่งดีไม่ใช่สั่งดีนะ สั่งดี
ไม่ใช่อะไรที่เรากิน
เออ
นี่ใช่อะไรเนี่ยใช่อะไร
เออมันเงินออกหน้าตาสดใสนะภาพเนาะ
ปลา
ฮะ
เขาก็ว่าสินอนอยู่
หน้าตาสดใสนะเงินออก คักกันเลยคักแล้ว
ตาลอยมาสดใส
ย่างไป
เราไปไหนเนี่ย
ย่างไปกินออกนอกนี่นะ
โอ้เป็นก้อนข้างมันกันแล้วเลยพี่น้องเอ้ยคักเลย เอาเมื่อคืนนี่ เมื่อคืนเนี่ยจะนอนแก่งกระเบาบ่ ไปนอนจะขึ้นน่ะ
นอนคืนเดียวนั่นแหละเอาก็มาแต่สนามแล้วก็มาเลยไปเลยหัวหน้าก็โทรน้ำบ่ไปเมื่อยบ่โพดเลยดงใหญ่โพด
เอาสรุปเลยเวียกกันหยุดล่ะ
หยุดแล้วเมื่อย
มันเมื่อยเนาะ ข้าอยู่ในโรงหุ่นบ่
ฮะ
ข้าอยู่ในโรงหุ่น
ดงพุ่นละดงบางแง่พุ่นมันแต่ว่าเขาจูดแล้วมันมีขี้ฝุ่นหลายมันเราดูดเข้าไปขี้ฝุ่นมึงบ่เห็นเลยนะ
โอ้สุขภาพสุขภาพบ่ได้บ่ได้บ่ได้ บ่ได้บ่ได้
มันบ่เห็นรถคน
แม่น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  มันเจ้าอยู่โดนๆไปสุขภาพจะได้ เออ
ว่ายาแล้ว
<laughs> ด้วย เอ้ย
แล้วรถไปใช้แล้วรถไปใช้บ่เลยฮะ
เพิ่นมาหาอาเพิ่นอาเพิ่นอุ้ม แล้วแล้วไปใส่กระบอกตัวนี้แล้วเพิ่นน่ะง่ายๆ โอ้ ฝนก็สิเริ่มตกแล้วพี่น้องเอ้ย โธ่ ฝนตกแล้วรีบฝ่าออกอ้าวกระโตด
สบายดี
โอ้บ่เห็นดนนะ บ่ไปหาเรานี่เนาะ
โอ้อยู่ในบ้านนี่พี่น้อง
เออ
ฝนตกแล้วเนาะบัดนี้
เงินออกมื้อนี้หลายๆบ่
บ่ได้ครับ
ฮะ
บ่ได้ครับ
อ๋อส่องบินเนาะ
แม่ละส่อง ปิดเลยแม่น เป็นบ่ได้ส่ง
ของเจ้าผ่านได้ติ
ผ่านแล้ว
ผ่านได้เดือนหน้าพุ่นแน่เนาะหลายเนาะ
นั่นแหละเดือนหน้าพุ่นน่ะ
เอเซนขอเองด้วย
ขอเองนั่นแหละ
ขอเองก็3 เดือนพุ่นแหละเฮ็ดไปเรื่อยก็ได้เงินอยู่
มีแต่เฮ็ดใหม่
ภาพยังภาพ คือยางเวียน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 ฮะ ฮะ คือยางเวียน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 โอ้ <laughs> ลบกล่อง <laughs> มาพี่น้องไปสั่งดีกัน
สบายดีพี่น้อง
เมื่อคืนนี่นอนพุ่นบ่นอน
เออนอนแกล้งกับ
นอนแกงกระเป๋าบ่โอ้ฮาก็มามื้อเช้านี่
แล้วก็มาหมู่สาย
โอ้
ๆเต้นนอนอยู่พุ่นเลย
กางเต็นท์นอนบ่ได้ขึ้นนอนเฮือนเด้เนาะ
นอนเฮือนบ่ได้
โอ้แม่นเฮือนใหม่นั่นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวกางเต็นท์นอนดีเด้อฝนบ่ตกเนาะ
ฝนตกนอนบ่ได้ครับ
ตกเลยพี่น้องเอ้ย เซฟเพิ่นมากับมานำ มาใกล้ๆเด้บ่ค่อยเห็นเลย
ปลูกต้นไม้แล้วพี่น้อง
ยาเพิ่นมาเลยพี่น้องเอ้ยฝนตกพี่น้องขอโทษขออภัย
สบายดีพี่น้อง
มาเห็นร้านเลยก่อนนะเนี่ย
มาเยี่ยม
จะมาแต่ไส
มาแต่ไข่คดี
จ้า
มีเขา
อ้าวฝนตกพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละกับเจ้า มัน
แม่เอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเบลหมาเบลหมาโอ้ยแล้วบาดนี่ เป็นกษัตริย์มานี่เอาแล้วบาดเอ้ย มันไม่ยอมซื้อว่านั่น ฝนตกกับพยานฝนมาพี่น้องเลย นะ ตกอ่ะ เช้าพอดีพี่น้องเอ้ย กำลังเช้านะ ส่ຽວเพิ่นมาก็มา สบายดีพี่น้องเอ้ย
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ວ່າແຕ່ມາຮອດເພິ່ນມາແລ້ວ ຫຼໍ່ຄືເກົ່າເນາະ ແຕ່ເມຍໜີຈາກນີ້ຫຼໍ່ຄືເກົ່າ. ເອົາເດ້ ມາເພິ່ນກໍຕ້ອນຮັບທຳມະດາເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ການໄປມາຫາສູ່ເວີຍ ຮີດຄອງປະເພນີກໍມີຈັກເລັກຈັກນ້ອຍ. ແຕ່ລະກັບເມື່ອລະ ເຮົານ້ອງເມກເພິ່ນງ່ວງນອນລະ ເພິ່ນກໍຈັດຕ້ອນຮັບປີ້ງແພະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕາມເພໂນແຫຼະ ປະເພນີ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ພວກເຮົາກໍຊິລາໄປກ່ອນນະ ຝົນກໍຊິຕົກແລ້ວ. ລາໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຂອບໃຈທຸກໄລທຸກຄົນພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ ຄລິບໜ້າເຈີກັນ.